บอสโนอึลโฟร์ทโดนัทพาไปสั่งลาซีรีส์ด้วยกันในงาน The Boy Next World Series Special Episode เรียกได้ว่าจบแล้วอย่างเป็นทางการสำหรับซีรีส์วายแนวรักโรแมนติกแฟนตาซี ครบรสเรื่อง The Boy Next World Series คนละกาลเวลา ผลิตโดยมีไมวายโดยผู้บริหารคนเก่ง เมอรวรรณวิชยวันกุล จัดงานเสิร์ฟตอนพิเศษบทสรุปความรักของโลกคู่ขนานกับงานที่ชื่อว่า The Boy Next World Series Special Episode โลกที่เราไม่รู้จักกัน ณ โรงภาพยนตร์สยามภาวลัย ศูนย์การค้าสยามพารากอนซึ่งงานนี้มีนักแสดงนำของเรื่องมากันครบ อาทิ บอสชัยกมลเสริมส่งวิทยา โนอึลณัฐรัตน์ตังวาย โฟร์ทคเชน พิเชษโสพล และโดนัทสุภวิทย์ทองยืน ร่วมด้วยผู้กำกับ เจมส์ทันพิสิทธิ์จิรเดชากุล งานเริ่มด้วยทั้ง 4 นักแสดงโชว์เสียงร้องเพลงประกอบซีรีส์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอสโนอึลในเพลง คนที่คุณก็รู้ว่าใคร และ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโฟร์ทโดนัทในเพลง เสียงที่ยืนยัน ทำเอาแฟนเคลิ้มยิ้มตามกันเป็นแถว จากนั้นพิธีกรของงานอย่าง คิวทิติพันธ์ ขึ้นมากล่าวต้อนรับทุกคนและชวนทั้ง 4 หนุ่มพูดคุยถึงซีรีส์ทั้ง 10 EP ที่เพิ่งจบไปไม่นานและแอบ spoil เล็กๆ ถึง special episode ในวันนี้ที่จะได้ดูด้วยกันก่อนใครในโรงภาพยนตร์ จากนั้นเข้าสู่การชมซีรีส์ The Boy Next World Series Special Episode ไปพร้อมกันซึ่งตลอดเวลาที่ซีรีส์ฉายอยู่ แฟนๆ ในโรงภาพยนตร์พากันยิ้มฟินเขิน ไปกับความหวานของคู่ เซอรัสผู้กันหมั่นไส้ไปกับความน่าหยิกของคู่ จินวิม ที่บอกเลยว่าใครที่พลาดงานนี้ต้องไปตามหาดูในให้ได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์จบจากซีรีส์เป็นโชว์เพลงสุดท้าย พาราเรล จากบอสโนอึลต่อด้วยทั้งผู้จัดกำกับทีมนักแสดง ขึ้นพูดคุยสรุปเรื่องราวการทำงานทั้งเบื้องหน้า เบื้องหลังรวมถึงขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณแฟนๆที่คอยติดตามและให้การสนับสนุนจากวันแรกที่ประกาศโปรเจกต์จนถึงวันนี้ที่ซีรีส์จบลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ปิดท้ายด้วย fan benefit ถือเป็นการจบงานไปแบบสุดประทับใจผู้ชม The Boy Next World คนละกาลเวลา The Series เป็นเรื่องราวความรักแบบโลกคู่ขนานของผู้กันเด็กหนุ่มที่เกิดมาก็ไม่เคยมีคนรักเลยสักครั้ง ไม่รู้ว่าความรักมันหน้าตาเป็นยังไง ที่จู่ๆวันหนึ่งหนุ่มโคตรหล่อแสนเย็นชาเจ้าของฉายาเจ้าชายน้ำแข็งอย่างเซอรัสดันเดินเข้ามาในชีวิตแสดงตัวว่าเป็นคนรักของผู้กันที่มาจากโลกคู่ขนานพร้อมกับบอกว่าผู้กันคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตพี่ งานนี้ผู้กันควรต้องทำตัวยังไงส่งเซอรัสกลับโลกตัวเองหรือรั้งไว้ให้อยู่ แต่ที่แน่ๆไม่ว่าจะในโลกไหนผู้กันก็คลั่งรักพี่เซอรัสแบบฉุดไม่อยู่ไปแล้วถ้ามีคนมาเคาะประตูห้องแล้วบอกว่าเป็นคนรักจากโลกคู่ขนาน คุณจะเชื่อไหม ฟูกันไม่เคยมีคนรักไม่เคยมีความรัก แต่แล้ววันหนึ่งกลับมีรุ่นพี่โคตรฮอตจากโรงเรียนเก่ามาบอกว่าเราเป็นแฟนกันเขาควรทำอย่างไรดี เมื่อคนคนนั้นคือพี่เซอร์รุ่นผีโดแอร์หล่อแสนเย็นชาเจ้าของเฉาเจ้าชายน้ำแข็งทั้งที่เชื่อว่าเราไม่เคยคอยอกันเลยสักครั้งเดียว แต่พี่เขากลับบอกว่าผู้คือคนสำคัญที่สุดในชีวิตพี่ ผู้กันควรทำอย่างไรระหว่างหาทางให้พี่เซอร์กลับไปหรือยึดพี่เซอร์คนนี้ไว้เพราะไม่ว่าผู้กันในโลกไหนก็ตกหลุมรักพี่เซอร์แล้วเหมือนกัน